วันนี้ก่อนเข้ารับชมการแข่งบาคุกันโดยกฎของญี่ปุ่นในการเล่น สามถึงสี่ คนกัน เราจะมาแนะนำกฎง่ายๆที่ผู้เล่นควรรู้ อย่างแรกที่ผู้เล่นจะต้องมีบาคุกัน สี่ ตัวธาตุอะไรก็ได้ gauge card สี่ ใบ ซึ่ง gauge card นั้นก็จะมี สาม ประเภท gauge card สีเงิน สีทองแดงและก็สีทอง ซึ่งผู้เล่นจะต้องมีอย่างละหนึ่งสี ส่วน gauge card ใบที่สีนั้นเราอนุญาตให้ใช้สีอะไรก็ได้ ส่วน Ability นั้นผู้เล่นก็ต้องมี สี่ถึงหก ใบ Ability นั้นจะแบ่งออกเป็น สาม สี สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน ผู้เล่นนั้นจะต้องเลือกมาสีละ สอง ใบเพื่อใช้ในการเล่น กฎการแพ้ชนะนั้นคือถ้าหากผู้เล่นคนได้เก็บ gauge card ได้ สี่ ใบก่อน ก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะ ซึ่งวิธีเก็บ gauge card จะมีหลายวิธีที่นิยมที่สุดนั้นจะมีอยู่ สอง วิธี วิธีแรกคือทำการต่อสู้เพื่อแย่งมา การต่อสู้นั้นจะเริ่มก็ต่อเมื่อมีบาคุกันของผู้เล่น สอง คนยืนบน gauge card เดียวกัน ฝ่ายที่ชนะก็จะได้รับ gauge card ไป วิธีที่ สอง คือการ double stand เป็นการที่บาคุกันของผู้เล่นหนึ่งคนยืนบน gauge card ใบเดียวกัน สอง ตัว เจ้าของบาคุกัน สอง ตัวนั้นก็จะสามารถรับ gauge card ได้ทันที โดยไม่ต้องทำการต่อสู้ ซึ่งผมก็ได้อธิบายวิธีเล่นเบื้องต้นไปแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย
อืม ผมคิดก่อน เสร็จ ไปเลยนารักสมองกลวง โอ้ยไม่ติดที่กูอีก
อืม เปิดเลยก็ได้มั้ง
อย่าเลยพี่
ธาตุมืดพลังมันเยอะด้วยอ่ะมันสู้ยากกว่าธาตุลมธาตุลมมันเน้น
จะไปไหนแล้วพี่
ธาตุลมมันเน้นโยกอ่ะ ธาตุมืดพลังมันเยอะ
เป็นที่สาม
ที่สาม
เดี๋ยว
เอาสามแล้วโอเค
สี่
เดี๋ยวพี่หมูคน turn ที่สี่
คนที่สี่
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสอง
ไปชุด
เอา
พี่หมูสู้ได้เพราะพี่หมูธาตุมืดเพราะพวกพลังเข้ากันนะแพ้
turn ที่ห้าครับ
วัดกันแค่พลังเลยอ่ะ
turn ที่ห้าครับ
มันมีอะไรมากกว่านั้น
โอ้ย
พลังน้อย
กะพลาด
มันมีอะไร
สุดชนะ
อีกแล้ว
ที่มากกว่านั้น
ไม่เอาน้อยสุดชนะนะ
มันมีอะไรมากกว่านั้นอยู่
เออว่ะตามความจริงแล้วมันใส่การ์ดซ้ำไม่ได้เนาะบาคุกัน
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่งั้นเจอรีชั้นสองใบซ้อนนี่นะ
แต่ว่าแต่ว่าเราสามารถโดเอามาใช้ซ้ำได้
โดคนอื่นได้ ก๊อปได้โดได้ ไปซะ
ดูซิว่าเขาจะมี turn ที่ turn ที่เจ็ดเขาจะมีชะตากรรมเหมือนกับเราไหม อ้าวเขาไม่มีชะตากรรมเหมือนกับเราอะ
มุมพอดีมุมพอดี นี่น่าจะการ์ดมือโอเค ยังยัง
เอาล่ะ เก็บหางก่อน โอ้ย
ยังตอนนี้ยัง
เกรนจ๋า หลายรอบแล้วนะ ต่อไปตาพี่ต่อ
โอเคติดแล้ว
โอเคพอเอา
ไม่ได้ละมึงเนี่ยทะแยนเนี่ยได้สองตัวเลยถ้าสู้
แต่ไม่เอาทั้งใบเลย
หลุดหมดเลยอ่ะแม่เหล็กมันดูดนะแต่มันไม่ติด โอเค มารูนี้รูนี้รูนี้สู้เลย
โอ้ย
เราเน้นจำนวนที่เกตการเยอะไว้ก่อน
ลี
ต้องหามุมตีหัวดารัก
โอเค double stand
เก็บเลยไปเดียว
ได้ gauge card หนึ่งใบ ตอนนี้ พี่ต่อเขานำไปแล้วนะครับหนึ่งศูนย์
ไอ้รูนี่ก็แม่งก็
โอเคติด
ขี้เขินเหลือเกิน รูขี้เขินเหลือเกิน
ต้องกลางปีกออกเอาไว้กันคนอื่น เอาไว้กันคนอื่นชุด
เอ่อต่อไปพี่หมู
เนี่ย กูก็ double แล้วเนี่ย
ยังยังพี่
ยัง
ยัง
ติดมือต้องเอาไว้กันคนอื่นชูดเข้ามา
มาฮะ
ต่อในชุดยากและจังหวะเนี้ยไป โอเค
รูไป
เกตหน้าติด
พี่อย่าลืมนะว่าไอ้นี่ผมอยู่นะ
รอดเราก็รอดแล้ว
เบากัน
อยู่ข้างหลังได้นะ
โอเค พอเอาแล้ว
เอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวโยกกูอีก
โยก
เดี๋ยวโยกกูหนีอีก
เดี๋ยวโยกเดี๋ยวโยกลงนี่นะ ร้องเลย
บันเทิงเลยนะร้องไห้ตรงนี้เลยนะ
ถ้าใครบอกเอาไม่แต่ที่เดียวนะ เกตการ์ด
นะ
เตรียมไว้ก่อน
double stand เลย double stand เลยกันง่ายดีไปนี่
ขอ save ไว้ก่อน
โอเค
ได้ gauge card หนึ่งใบ
double
อควาฮิลิออสมาคุซุ เอา
นิดเดียว
ตาผมนะครับ
เป็นตัวที่น่าจะ
เบากันชุดโอเค
ยังลื่น
double stand ได้ gauge card หนึ่งใบ นะพี่เนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้ ไอ้ยา
เกลียด เกลียดการที่แบบ
อ๋อผมรู้แล้วน่าจะกลิ่นด้านล่างตรงนี้
หยิบ
อ๋อขนมร้านขนม
ขนม
น่าจะอย่างนั้นนะพี่
ไม่ลง
ลองลองจับลองจับติดไหม
โอเค
ไม่ติดนะแต่ว่าเมื่อกี้คือ
เมื่อกี้ติดไหมตอนแรก
ติด ไม่คือตอนแรกคือแบบพอ
มันมันไม่ได้ติดตั้งแต่แรก
พอจับปุ๊บมันติด
แต่พอจับ
อ๋อโอเค
ปุ๊บ
อันนี้ถือว่านับไหมพี่ขอสรุปก่อน
สรุปคือนับ
ถ้าถ้าถ้าตอนแรกไม่ติดไม่นับ
ไม่นับไม่นับ
โอเคไม่นับ
ผมเก็บหมดนะ จับกายแค่นี้หลุดเลย
เอ้ยผมผมรีผมหมดแล้ว
โอเค
เบากันชุด
โอ้โห มันรอดมาไงวะนะ
อย่าให้ของแพงตกพื้นเป็นอันขาด
การผมลงเหรอพี่
กันเรื่อง
เบากันชุด
ติดขาหก
เอ่อผมขออนุญาตนะครับเกโดคาโตเซตโต
ลงก็ได้นะไม่ว่ากัน อืม
ได้
ดูคอนโด
มาตีอะไรกับไอตัวนี้
มีอะไรจะใช้อะไรก่อนไหม
มารู้โจทอยอะไรร้ายเปล่า
เออมาอยู่ในนี้ ยังไม่ใช้อะไรแล้วกันรอเปิด gauge card ก่อนรอดูผลของ gauge card ก่อน
ไม่ใช้
ผมบอกแค่ห้าสิบ
บวกห้าสิบ
ควรใช้ตั้งแต่แรกแล้ว
เป็น
เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบอันนี้เป็นแปดร้อย
สเปซสเปซ ถึงคุณถึงคุณ จะยอมจบไปใช้สเปซหรือเปล่า
พยายามจบแค่นี้หรือเปล่าประเด็น
จะล่อรีเทคชั่นเขาด้วยสเปซหรือว่าจะใช้สเปซเปล่า
อ่ะ ใบที่หนึ่ง เป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบอ่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
อ่ะฮะ
ยังไม่พอ
พี่จะไล่อะไรไหม
ถ้าไม่ไล่ก็จะวนมาถึงเธออีกรอบ
ไม่ไล่อะไรแล้วผมจะไม่ไล่อะไรแล้ว
ไล่ไม่ไล่ใช่ไหม
ไม่อ่ะ
ไม่ไล่โอเคจบการต่อสู้
โอเค งั้นผมแปะสเปซเลย
สเปซได้ โอเคสเปซกับรีเทคชั่น
เดี๋ยว
โอเคไม่ได้ซ้อนไม่ได้เพราะหลังจบการต่อสู้ใช้ได้แค่คนละใบ
อ๋อ
เป็นใบนี้ค่ะสเปซได้เลยแบบเขา
โอเค
ตัวไม่ถึงได้
ตายแล้วจะ
ไปเยี่ยมหน่อย แต่แต่มัน
แต่เออพี่ต่อแต่
มันไม่แวะ
ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องไปหาเขาตอนนี้
มันไม่แวะมาว่ะ
เราก็ขอ
รู้ รู้ดิ แต่แต่แต่ติวลิ่งแน่เลยว่า อ่ะเซฟเซฟ
เราก็ขออนุญาตเอาสเปรดเอ๊ะ
ไม่มีพี่ไม่ได้ใช้สเปซไม่ได้ใช้เลยเลย
เอ๊ะงั้นเอา
ไม่ได้ใช้
มีมีใครใช้อะไรไปบ้าง
มี
มีใบ
เอาเอาเอา rejection ไหม
rejection ไปหนึ่ง อ่าถ้างั้นก็ขอสแปร์แล้วกันว่า
เดี๋ยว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  ทำลายตัวนี้มันบอกว่าต้องนำ bakugan ของคุณกลับเข้า
เดี๋ยว ไม่ใช่หลัง
ไม่
กอง
หลังมีการวางบาคุกันเก็บการ์ด
เกรดการ์ดพี่
แล้วก็เอาบาคุกันของเรากลับเข้ากองแล้ว
อ๋อ
อ่า
ก็ขโมยได้เลย
ตัวไหนอะ มันต้องเอาตัวไหนเข้ากองนะ
ทุกตัวเลยพี่ ก็แบบที่บาคุกันที่อยู่ในกองทิ้งกลับมา
ซึ่งซึ่งผมไม่มี
อ่าซึ่ง
เอ๊ะ ทุกตัวเอาทุกตัวที่ใช้แล้วป่ะ
กลับ
ใช่
โอเค
อ่าใช้เหมือนกันเอาสเปซมา
แล้วก็ขโมยสเปซ
เออแล้วก็เอา rejection มาให้ผม
จะได้ทิ้งทิ้งกันไปซะ
แล้วก็มาสู้กันเอง
เออแล้วก็มาตีกันเอง
เยี่ยม เออไปเกตการ์ดที่คนอื่นเขาสู้กัน เยี่ยมมาก
เซนบุดะบาคุกันโนะยามากุดะสไตล์
โอเค โอเคพี่ออสลง
อ่ะพี่พี่หมูแกคุยโทรศัพท์
รอให้ผมคุยโทรศัพท์ก่อน โอเคพี่ double double ต่อไป
ไปเลย ใช่
ชุด โอ้ย
ไป เวลาแต่พูดกับเต้แล้วมั้ง
มันกี่ของต่อวัด
ประมาณนั้นพี่ร้านหนึ่ง
อืมใช่พี่คิดถึงตอนนั้นมากเลย
โอเค
ถ้าอยากตีกันเองก็ได้นะเดี๋ยวผมทำให้
ช่วง ช่วงนี้ชีวิตอยากอยู่แบบสงบสุข
เผากันชุด
เกตการ์ดผมด้วย ได้
งั้นเราอ่ะใบสุดท้ายงั้นขอแปะเลยแล้วกันนะ เอาละครับซีรีนเขาจะปามาไหมนะ เราแปะเกตการ์ดไว้แล้วนะ
ไม่น่าแปะเลยนะจะให้เขามีทางเล่นน้อยๆมีแค่สองใบ
พี่แม่งโคตรทำลายคือ
ตอนนี้ gauge การ์ดหมดแล้วไง
โอเค
อยากสู้ใช่ไหมได้เลย
มา
ได้เลย
คุยกันก่อน
ย้ายมา แย่เลยอะ
รีเจ็คกันไป
rejection แป๊บนึงขอดูการ์ดหน่อยครับ ต้องติดหน่อย
นี่ครับ
โอเคไม่ต้องใช้
<laughs> เรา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 ยกเลิก skill อะ
rejection
อืมต่อไป
มารุโจโทครับ มารุโจโทเราสามารถลงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ถ้าไม่โดนย้ายนะถ้าไม่โดนย้ายรอดเลย
ถ้าเท่าเป็น double เนาะ
หลังจากเราชูดบาคุกันยืนบน gauge การ์ด เราสามารถย้ายบาคุกันลูกนั้นไปที่ gauge การ์ดใบไหนก็ได้
ถ้าเป็น double
ย้ายไหม
ย้ายไหมพี่
ผมผมผมไม่ไหวแล้วอ่ะพี่
เพราะเมื่อกี้พี่เพิ่งย้ายไปพี่ยังไม่มีอะไรนั่นเอาขึ้นมือมา
เออเซอร์เพนพี่อ่ะ
พี่ลืมบอกใบเขียวก็มีย้ายเหมือนกัน
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ย้ายเหมือนกัน
อ่าตัวนั้นย้ายได้
เหมือนเหมือนกัน
อ่ะพี่จะย้ายไปไหน
ดูเลย
เอาเท่าไหร่วะ
วัดไปเลย
ห้าร้อยสามสิบ มา มานี่มา
ครับผมเกตการ์ด
เกตการ์ด open
โอเพน
มืดร้อยห้าสิบน้ำบวกศูนย์พลังน้อยสุดชนะ
น้อยสุดชนะชิปหายแล้วไปดูกัน โอเคครับเรื่องนี้
ครับ โอเคครับ แต่ไม่ทำงานด้วยใบนี้เพราะมันน้อยอยู่แล้วไง
ต่อไป
เมื่อกี้ต่อชุดใช่
ต่อไปพี่ฟุก
ใช่
คือสับคือคือ
ขอเอาเขาขึ้นนะเพื่อความเท่นะ รู้งี้จะแจกมาทั้งขาเลยก็ได้นะ
นี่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  เอาเซต จากนั้นใช้ประตูวิ่ง เอาเรากันคืนมา แล้วก็
ฮือ
พี่เก็บมาทำไมเยอะแยะ พี่เขกวาดลานกันทุกคนเลย
โอเคเอาให้ชูด้วย
เออพี่หมูเกรดก้าสองใบ พี่เออพี่ฟุกก็สองผมยังใบเดียวอยู่เลยอ่ะ
ของเดี๋ยวก็ได้ โอเคมาแตน
ขออนุญาตนะครับปอเอา
ได้ครับ ตอนนี้ปิดทางหมดแล้ว
เมากันชุดโอ้ย
ว้าย rejection
มี
ขอบใจมากจริงๆ
พี่มีพี่มีพี่มีใบไหนโยกอีกไหมพี่บอกมาดิ พี่พี่จะพี่จะต้องหยุดโยกผมได้แล้ว
เฮ้ยขอดูบน stand แล้วพี่
ขยันโยก
ก็การ์ดตัวเองจะสามใบแล้วต้องโยก
ขยันโยกซะด้วยไม่มีเอามาเลยโยกโยกไปไหนพี่
โยกไปไหนต้องมาสู้กับพี่
โยมมาสู้
ได้ครับผม
พลังน้อยด้วยไงเสียเปรียบเลย
เฮ้ยพี่
อะไร
อะไร
จะโยกขึ้นเหรอ
ให้ให้เขาอ่ะ
ฮะ
มาตีกับผมดีกว่า เนี่ยเอา
เอาแย่งกันเฉยเลยอะ
เนี่ย มา
แล้วถ้าไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้ย้ายคนเดียวไง
เออ ใจเปลืองนะเนี่ยใจเปลือง
มามาหาผมต่อมา
หลอกให้หมูใช้การ์ดด้วย
โอเคโอเคเอาย้ายไปย้ายไป
ย้ายไปไหน
มาหาผม
อ่า
มาหาเกรนผมนี่
โดนโยก
มามา
โยกมั่วมากเ
รอมุม
ยังใช้ไม่ได้
โอเคเขาบอกพลังปกติก็เหนือกว่าแล้วอยู่ลง
พี่พี่จะขัดอะไรผมเปล่า
เขามีสเปซสองใบเนี่ยลืม แต่ timing ใช้ได้แค่ใบเดียว timing หลังจบการต่อสู้ใช้ได้ใบเดียว
บวกสองร้อยห้าสิบ
พอไหม
ขออนุญาตคิด ของเท่าไหร่นะของก๊อตเท่าไหร่
ผมผม
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าแปด
ห้าแปด
อันนี้สองเจ็ดบวกกับสองห้า แล้วก็
ไม่พอ
บวกสองร้อยเจ็ดสิบ เก้าเอ่อเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ไล่
แค่ cancel ไปไหนใบหลัง
จะซื้อไปไหน เลือก
cancel ไปไหน ถ้าใบถ้าเพิ่มพลังสูงสุดคือใบนี้ ใช่ไหม
ลบใบนี้
โอเคลบสองร้อย
ลบไปนี้ก็เท่ากับลบสองเจ็ดศูนย์ เท่ากับ ห้าห้าร้อยยี่สิบ
ห้าร้อย
โอเค
ก็ถือว่าก็
โอเคผมได้
ผมใช้ reject ได้ไหมเอ้ยผมใช้ splash ได้ไหม
ได้ดิไม่มีปัญหา
ได้ เอื้อ เขาล้านวันแล้ว
ก็ก็รู้ว่าเขามีสเปซสองใบ
เอื้อ เขาล้านวันแล้ว
รายการมาก
ดูไม่น่าเป็นความหวังเดียวของเราแล้ว ตัวใช้มีแล้วสองตัวก็คือเรียวเนสกับนี่
หมดแล้วเหลือใบเดียว
อ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้ว
พี่
ไม่ให้ชูตรงง่ายๆปิด
ขยันโยกกันซะด้วย
เอออันที่จริงอะการวางการ์ดวางควรวางปิดฝั่งตรงข้ามที่
ปิดฝั่งตรงข้ามเลยเออ
วางผิด
แล้วก็มาต่อยกันตรงนี้อีกอะ
เออ rejection สองใบ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะไอ้เร็วอะเนี่ยปวดหัวแล้ว เออ ไม่มีผล
ก็เป็น
เอ่อของพี่บอกสี่สิบ ของผมเป็นเจ็ดร้อยสิบ
เยอะจังล่ะ
ของผมวาระผมหกร้อย
ใบนี้
ครับผม
บวกอีกร้อยยี่สิบ
อือฮึ
เป็นเจ็ดร้อยหกสิบ
อืม
เยอะกว่าใช่ไหม เยอะกว่า
ครับเยอะกว่าเยอะกว่า
โอเคเอฟเฟกต์ของมันก็คือขโมยเอาการ์ดขึ้นใบใบ
รายการสับไปสับมา
ใช่แน่ใช่ใช่แน่กูว่าเป็นใช่แน่
โอเคถือว่าที่ชนะ
เออว่าครับผม
สเปซได้นะ
ไม่เป็นไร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 ผมไม่ไม่อยากคุยด้วยละ
เออ เดี๋ยว
อะไร
ลาดวันสองคนละ
ไม่อยากคุยด้วยละ
ผมกับพี่หมูยังใบหนึ่งกับสองใบอยู่เลย
วันชุด
อืมนี่
อ้าว
สู้
พี่หมูเอาให้ได้พี่ศักดิ์ศรีธาตุมืด
ใช้อะไรพี่ หรือว่าใช้ระเบิดระเบิดล็อกไปไม่ได้ต้องไปของข้ามลงดิ เปิดกิจการนะ
ได้ กันเลย
มืดร้อยเจ็ดไอ้นี่ร้อยยี่
ของพี่ห้าร้อยร้อยเจ็ด
ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบ
หกร้อยเจ็ดสิบ
เอหกร้อยเจ็ดสิบกับห้าร้อยเจ็ดสิบเอ๊ะหกร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ด
เท่ากัน
เท่ากันถ้าเท่ากันผมชนะนะพี่ผมถึงก่อนพี่แปลว่าพี่ก็ต้อง ใช้ดูพี่
ต้องหาอะไรมาขัด
ไม่งั้นพี่แพ้
เขาเขามีรีเจคชั่น
ผมชนะเลยนะพี่ถ้าไม่มีใครขัดอะไร
เพราะพลังมันเท่ากันใช่ไหม
ใช่เพราะคนถึงก่อน
ใช่ครับ
โอ้ยจะเปรียบซะแล้ว
ชนะ
เฮ้ย ครบสี่นี่ว่ะ
ไอ้ไงลาดวันให้เลยพี่นั่นอะลาดวันละสองคนอะ
ตายแล้ว
คนนี้ ability เหลือใบหนึ่งสเปซ รู้ดีซะด้วย ก็เห็นกล้องมาสองใบจำได้
ใบนี้ยังใช้ทันไหม
ไม่ทันแล้วพี่ต้องเซฟติดการ์ด
ใจไม่พอเลยพี่ ดูมือ
โอเค
อ่าขอโทษนะครับพี่จิมอ่ะ
เป็นสี่